โตมาโตมากราโรงเรียนแลโวโตมากราโรงเรียนนะจําความได้ก็เมื่อไปเข้าโรงเรียนครั้งแรกก็เป็นสมัยนั้นไม่เรียกโรงเรียนจิตดาเป็นนักเรียนอนุบาลที่โรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ที่เพชรนั่งอุดรแต่ก็รู้สึกว่าสมัยนั้นรู้สึกว่ามีครบทุกอย่างเลอย่างดีคือก็แฮปปี้ดีคือว่ามีการสอนที่ถูกต้องที ก็สอนอ่านหนังสือสอนเรื่องการใช้ชีวิตทั่วไปอะไรต่างๆนักเรียนก็จะเป็นเวรกันที่ว่าแจกน้ำมว่างแจกน้ำส้มเป็นเวรกับคนละเวรละสองคนนะคะเกิดก็จําได้ไม่เป็นเวรกับใครบ้าง <c oughs> จาไม่ได้ไ <c oughs> เวรลบกันดาเนเวรแจกน้ําส้ม <c oughs> คะ ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ก็รู้สึกว่าครูบาอาจารย์ก็ให้ความเป็นห่วงให้ความหวังดีให้ความรักแล้วก็ตั้งใจมีศรัทธาที่จะสอนแล้วก็ทุกอย่างก็ถูกต้องต้องดูครูที่ดีครูที่ดีก็ต้องดูครูที่ดีตอนเด็กๆก็อาจจะไม่ชอบเราเนอย่ามือ้อย่างนี้อะไรต่างๆก็ครูที่อ่านออกได้เพราะครูทัศนีไปทำเลขได้เพราะครูอังก่าร์อะไรต่างๆ ว่าครูมีความกระุ้ใจมีความเต็มทีะไม่คยคิดถึงตัวเองทอํายังไงแล้วก็เป็นห่วงเป็นทุกข์เป็นร้อนถ้าเกิดน,นักเรียนไม่ดีแล้วมีปัญหาทางบ้านอะไรต่าง,างๆก็รวติดตามตลอดอันนี้มีมีเยื่อหยตลอดอันนี้ที่เราประทับใจอยู่โรงเรียนจิตรดาและครูบาจจอาจารย์น,นี้คือความรู้สึกที่มีเยื่อใยความรู้สึกที่ความรักความอบอุ่นอันเนี้ยเป็นโรงเรียนที่มีความรักมีความอบอุ่น